เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
เอาละครับทุกคนครับวันนี้พบกับผม BEST BCHER นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Sweet เชี่ยอะไรนี่แหละครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับโอเค เอาละครับวันนี้เราจะมาเปิดตำนานแบบใหม่กันวันนี้เรามาคนเดียวนะครับเพราะไอ้ลมมันไม่อยู่นะครับ ตามนั้นนะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยเพราะมุมซ้ายนะครับมันมีเวลาอยู่นะครับคือมันเป็นนิวสกองสกอยแนวนี้นะครับเฮ้ย เชดเฟียวอ่ะนี่คืออะไร เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้หรอเฮ้ยมีปิดเพลงด้วยวะเออ สัตว์เอ้ย ปิดเพลงได้ก็ไม่บอกเนาะเอาละเราไม่สนดีกว่าไปเราไปกัน เราเราเราต้องไปไงเนี่ยไปงี้เหรอ เออ ยัมมี่ยัมมี่ ยัมมี่แม่มึง โอ้ยซูมดิเออ เอาละเป็นแมปแนวกระโดดนะครับทุกคนครับตามนั้น โอเคแล้วแล้วอันนี้คือ spawn point เหรอเชื่อมองยากว่ะ แม่งมองยากจัง เกือบตาย เออเกือบตายแล้วนี่นี่นี่บอกเลยครับแบบนี้ easy มากเลยแบบผมเล่นแบบ map ที่ยากกว่านี้มาแล้วอ่ะอืมก็ก็เก่งนะอืมก็ไม่อยากจะโม้ครับทำไมครับ โม้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวหน้าแหกครับอืมเอาละเอาละ ไปไปต่อไปครับ ไม่รู้ว่ามันมีกี่ด่านนะไอไอ map เชียนี่ก็ก็ก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่หรอกมั้งมั้ง เอานะ เอาละ เอาละไอ้จี๊บ ทำไมมัน easy จังเลยโอ้ยอยากเจอแบบท้าทายครับคือแบบเล่นร้อยครั้งไม่ผ่านเลยครับอยากได้แบบนั้นนะครับ อยากเจอครับอยากเจออืมก็ท้าทายครับทำไมครับก็เก่งครับ เอ้ยเชียมันมีสิบมันมีเปอร์เซ็นต์ด้วย อ๋อคือ อ๋อคือแบบ เออสิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ้าวเชีย เอาละกูเจอแล้วด่านที่กูจะเล่นร้อยครั้งไม่ผ่าน นั่นไง นั่นไง จึ๊บอ้าวผ่านเฉยนั่น จึ๊บอ้าว โอเคโอเคเราจำได้แล้วชมพูสอง ชมพูสอง ขาวหนึ่ง แล้วก็ขาวซ้ายเออถูกเฉย มามาว่ะดวงกูมาวันนี้ อึ๊บจึ๊บมานี่อะไร อะไรปีนถั่วเอ้ย อู้ กูรู้ว่าไม่จะน้อยๆไม่ไม่น้อยเลยนะเนี่ย ไม่ยังเยอะเลย แม่งอย่างเยอะเลยนี่ เอื้อ โอเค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  โอเคเปิดตำนานใหม่กันเลยชึบ ชึบโอเคโอเคโอเคเราจะเปิดตำนานใหม่กันทุกคนหลังจากเพิ่งเพิ่งปิดตำนานไปเมื่อกี้นี่เราก็จะเปิดตำนานใหม่อีกแล้วกับเกม Roblox นะเอาละเอาละเอาจะ หยุดไม่ จึบ เอาละเอาละเดาเดาเดาเราต้องไปทางไหนต่อวะขาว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 ไปตรงหน้า ขาวจริงด้วย ว้าว ขาวขาวเออเอออึ ขาว เอ้ยกูลืมไป นี่แหละด่านที่กูจะเล่นร้อยครั้งไม่ผ่านขาวขาวโอเคขาวอันนั้นก็ขาวชมพูเออสวยโอเคเราเพิ่งผ่านมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแม่งโคตรคุ้นนะคือแบบเหมือนเคยเจอด่านสักด่านหนึ่งอะเนาะอืมด่านที่เพิ่งเล่นไปอะเนาะ จึ๊บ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 สวัสดีคุณผู้หญิงสวัสดีครับไปละครับ แข่งกับผมเปล่าผมผมผมเก่งนะโว้ย ผมเก่งนะเว้ยเก่งมากเลยเว้ย เอาดีมาดีมาดีแน่จริงก็มาดีจึ๊บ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 เอ้ยต้องอย่างนี้เซ ชึบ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 อึ๊บ จึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บไอ้ใจ จึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บปึ๊บปีเฮ้ยอย่า แล้วแล้วไอ้เวลามันคืออะไรวะคือแบบถ้าเราขยับเวลามันจะเดินแต่ถ้าถ้าเราหยุดเวลามันก็หยุด อาจจะไม่หยุด คือ กูงงกับเวลาทางซ้ายมากเว้ย เนี่ยไอ้ไอ้เวลาทางซ้ายอ่ะโคตรงงกับแม่งเลยคืออะไรของมันวะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆเอาล่ะไปต่อกัน ชั้นที่สาม น่าจะไม่เยอะเท่าเดิมเท่าไอ้ไอ้แมปก่อนหรอกมั้งคิดว่านะ ไม่รู้อ่ะแต่คิดว่ามันไม่เยอะอ่ะ เออแล้วแม่งด่านมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วย ชึบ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 บอกเลยด่านนี้กินเค้กครับ ยังมีแม่ ยังมีแม่มึงอะโอเคช่างแม่งเถอะไปไปไปมันไร้สาระ โดดข้ามไปได้ไหม ไม่ได้หรอก กูดูจาก สวดทรงแล้วเออ เอาละเอาละเอาละตั้งสมาธิไม่งั้นเดี๋ยวจะตายเอาละโอเคผ่านมาได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวเดินเดินข้ามได้เลย โอเคโอเค แบบนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อยเอ๊ะคุณผู้หญิงยังไม่ถึงด่านนั้นอีกอยู่ ทำไมคุณผู้หญิงกระจอกจังเลย กระจอกจังเลย เออโอเคมารีด่าน เฮ้ยเราสามารถที่จะลงไปแบบ ทักทายข้างล่างได้ด้วยเว้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะด่านเฮียนี่ แม่แมปนี่มันเฟี้ยวจริงๆเออก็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 แค่กระโดดปะ เออเนี่ยเนี่ยเดินเดินข้ามก็ได้อะถ้าถ้าเล็งดีๆเดินข้ามได้นะเมื่อกี้เนี่ย แต่แต่แต่กูกลัวตายกูเลยไม่ข้ามแม่ง โอ้โอ้โห เออง่ายเกินบางทีบางทีมันก็ง่ายไปนะเว้ยคือแบบ อยากเจอด่านยากๆครับอยากเจอด่านยากๆครับอยากขอด่านยากๆหน่อยได้ไหมครับ มาละมาละจึ๊บจึ๊บจึ๊บเออปึ๊บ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 ไอ้ยะ อยากอยากเจอด่านยากๆครับขอด่านยากๆได้ไหมครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโม้อย่างงี้เดี๋ยว กูโม้อย่างงี้บ่อยเดี๋ยวมันก็ ตายหรอกเดี๋ยวกูหน้ากูแหกเอานะครับอืมเพราะงั้นจะไม่โม้เยอะนะครับแต่ขอด่านยากๆหน่อยครับมันมันง่ายเกินไปครับผมว่าง่ายมากเลยอ่ะ แต่กูกูว่าน่าจะเยอะเอาเรื่องอยู่นะเว้ยด่านเหี้ยเนี่ย โอ้ ไม่เยอะธรรมดา แล้วกูไม่ตายด้วยนะ <laughs> ตกก็ไม่ตายแล้วที่กูตกทำเหี้ยอะไร จืบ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  แอปเอ็กจึ๊บปิ้ววีจึ๊บปี้อี เอ้ยอย่า เอาละ เกือบไปแล้ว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 อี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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าอ้าว แล้วกูจะโดดทำเหี้ยอะไรวะ เออช่างมันเถอะ อือ เฮ้อ รู้สึกเล่นคนเดียวนี่มันไม่สนุกเลยจริงๆไม่สนุกเลยไม่สนุกเลยจริงๆต้องมีไอ้ลมมาด้วยมันถึงจะสนุกเล่นคนเดียวมันไม่สนุกเลยจริงๆ จริงๆนะอ้าว แล้วกูไม่ตายด้วยแล้วกูแม่งมาตกตรงกลางด้วยนะโอ้ เอาละ ไม่สนุกเลย แล้วกูจะบ่นน้ำยีเล่นนักหนาเว้ย ไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะปั๊บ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 เดี๋ยวถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเลิกเล่นแม่งเลย เอาละ ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกูเลิกเล่นแม่งเลย part นี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปต่อ part หน้ากัน part หน้าผมจะไปลากตัวไอ้ลมมาเล่นให้ได้เว้ยไม่ว่ามันจะเข้าโรงพยาบาลก็ตามกูจะลากมันมาเหมือนเดิมเว้ยกูจะลากมันมา cast ได้ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นเหี้ยอะไรก็ตามเว้ย จะนั่งกูจะลากมันมา cast เลย อ้าว ถ้ามันเหยียบได้แล้ว ห้อง โคตรแม่งเอ้ย โคตรแม่มึงโคตรแม่มึง สวัสดีคุณผู้หญิง ทำไมคุณไก่จังเยยนี่เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว เจอเจอเจอเปื้อปื้อเจอปื้อปื้อเจอปื้อปื้อเจอเจอเจอปื้อปื้อเอาละ เติมพลัง ไม่กินล่ะ เงียมีแม่มึงไง ทำไมแม่งไม่กินให้กูวะ ปกติไม่จะกินไม่ สัตว์กดปิดไอ้เหี้ย เดี๋ยว อ๋อกูนึกว่าเดินได้เชี่ยนี่ อุ้ย อ้าวโดดข้ามไม่ได้เออ โอ้ยเชี่ย มือแม่งก็โดนบ่อยชิบหายเลย สมาธิ รู้สึกว่าด่านก็ทำมาดีนะทำมาดีกว่าไอ้ด่าน ไอ้ไอ้ด่านก่อนเยอะเลยนะ แต่ว่าด่าน ถึงด่านก็จะทำมาดีเว้ยแต่มันก็ต้องมีอะไรที่มันสามารถบั๊กได้แหละ นะ มั้งนะ เอาละอีกนิดเดียวก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วกูจะปิด part นี้ไว้ก่อนเว้ยเพราะกูขี้เกียจแล้วตอนนี้ ปีนขึ้นไม่ได้ ปีนขึ้นไม่ได้ช่วงนี้โอ้ได้แล้วแล้ว กูขี้เกียจมากเลยนะตอนนี้กูอยากจะจบ part ไปเร็วๆแล้วกูจะไปนอนอือ สัตว์อู้เลยมันต้องอู้อู้ต้องอู้แม่งกูอยากจะไปนอนเล่นแล้วตอนนี้แล้วแม่งร้อนชิบหายเลยยัดแค่ กูต้องปิดพัดลมเพื่อที่จะไม่ให้มันได้ยินเสียงพัดลมเข้าเหมือนคลิปก่อนไอ้สัตว์จำได้คลิปผีไหมใครดูคลิปผีมาแล้วไม่ดูคลิปนี้จะรู้เลยว่าเสียงฝนแม่งดังขนาดไหนเว้ยคลิปเพี้ยผีนะ และ และผีแม่งไม่ค่อยจะน่ากลัวเลยบอกไอ้เชี่ย โอ้ เลยบอกตรงไม่ไม่น่ากลัวเลยสักนิดเลย ไม่น่ากลัวเลยนะเออ สัตว์เอาแต่โม้เอาแต่พูด อ้าว โดดมามึงเอ้า มึงเอาไงกับกูเนี่ย เออ ไปเลยเพื่อน ไอ้ไอ้นั่นมันก็ตายไปแล้ว เออต้องอย่างงี้เซ่ กระจิบเออ สัตว์ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเออ เอาละเอาละเอาละ เออ เออต้องอย่างงี้สิเออ ยัมมี่ยัมมี่ ยัมมี่ ยัมมี่ เออมาวะมามาแล้วมาแล้วกูมาแล้วตอนนี้ กูมาแล้ว อะ เชเน่ เอาละเอาละกูว่ากูร้อนจริงแล้วตอนนี้ ไม่ใช่ร้อนแค่ตัวนะร้อนทั้งหัวเลย โอ้ยหน่อด่านนี้มันก็ยากจริงเลยแล้วมึงจะ อู้
The next day.
ต้องค่อยๆไป ต้องค่อยๆไป ค่อยๆไป โอ้ สวัสดีเพื่อนนายผ่านแล้วใช่ไหมว้าวมาสุดยอดไปเลย แม่งมองยากจังเลย อู้ จึ๊บมาเก้าสิบเจียวเก้าสิบเจียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูก็จะปิดคลิปไปไปตัดคลิปแล้วก็ไปนอนต่อกูอยากนอน อ่าโอเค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 แล้ว เฮ้ยบอกนะว่าหมดแล้ว หมดแล้วงั้นเหรอ มันหมดแล้วใช่ไหม มันหมดแล้วจริงๆเลย อู้ อู้ อู้เดี๋ยวมันยังมีมันยังมีเปอร์เซ็นต์อีก อะไรแล้ว แล้วตรงนี้มันคืออะไรนี่ เฮ้ยแต่แบบนี้ คือถ้าเรา เฮ้ยถ้าเราชนะแล้วเราสามารถที่จะดูคนอื่นได้โอ้โหกูตามหาแบบนี้มานานแล้วแบบแบบนี้แหละตามหามานานแล้วเว้ย อู้ แล้ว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 เราสามารถที่จะดูคนอื่นได้ใช่ไหม โบ คืออะไรวะ โว้ เฟี้ยว ฮะ ฮะ เดี๋ยวนี้นี่มันคืออะไรเนี่ย ทัช วางบันไดได้ด้วยนะ เออแล้วแล้วกูจะได้ไหมเนี่ย กดเอาดิเอาดิเอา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 กูเอากูลืมไปมันมันมันอยู่ใน inventory เนาะ ทัชแบร์ทัชแบร์แบร์เฮียอะไรทั้งนั้น เอาละ จิ๊บ เอ่อ ทัชแบร์แบร์เฮียอะไร กูลากมันมา ลากมาดี เอาชนะ โอเคปิด inventory ไปแล้วนี่คือโอ้โห อู้ใช้ตรงนี้ได้ด้วย โอ้โห กูชอบเลยแบบเนี้ย ชอบมาก บอกเลย พวกมึงอยู่ไม่สงบแน่เว้ย นี่กูยังชอบอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีคุณผู้หญิง ไปเจอกันนานเลยนะ สบายดีหรือเปล่าอ่ะอ่ะอ่ะสวัสดีหรือเปล่าผู้หญิง สวัสดีเพื่อนว่าไง อ้าว <laughs> แห้งจังเลยน้องมึง มึงไส้แห้งจังเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกลับ ลาทุกคนไปกันแล้วนะครับเพราะว่าผมอยากจะไปตัดคลิปแล้วก็นอนเล่นแล้วครับทุกคนครับเพราะแบบนี้มันไม่มีเหี้ยอะไรอีกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ part หน้าต่อไปผมจะลากไอ้หลมมาเล่นแบบนี้แล้วผมจะดูมันครับทุกคนครับโอเคตามนั้นนะครับรอดูได้เลยนะครับส่วนสำหรับคลิปเอาน้ำราดหัวไอ้ลมนะครับน้ำเย็นราดหัวนะครับบอกเลยครับราดหัว ติดตามได้เลยครับผมจะทำแน่นอนครับโอเคครับขอลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。